Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานคำที่ ร้อยสิบเอ็ดถึงร้อยสี่สิบ ค่ะ เดี๋ยว Cool Fai จะเขียนให้ดูตัวอย่างข้อหนึ่งข้อต่อไปนักเรียนก็เขียนเองนะคะคำที่ ร้อยสิบเอ็ด ค่ะ Flight attendant นะคะ แปลว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน นักเรียนก็เขียนค่ะ F I G H T A T T E N D A N T Flight attendant พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคำต่อไปค่ะ flood น้ำท่วม florist คนขายดอกไม้ fluent คล่องแคล่ว forehead หน้าผาก freeze แข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็ง ต่อไปค่ะ fresh สดชื่น friendship มิตรภาพ gallery ห้องแสดงผลงานศิลปะ garbage ขยะ นักเรียนเขียนได้ครบนะคะ หน้านี้ก็คือ ร้อยสิบเอ็ดถึงร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยว Cool Fai เขียนให้ดูข้อหนึ่งนะคะ garlic กระเทียม นักเรียนก็เขียนค่ะหางยาวนะคะคำต่อไปค่ะ gentleman gentleman สุภาพบุรุษ geography วิชาภูมิศาสตร์ godmother แม่อุปถัมภ์ grain เมล็ดข้าว groom เจ้าบ่าว guard ยาม habitat ถิ่นที่อยู่ hair dryer เครื่องเป่าผม handkerchief ผ้าเช็ดหน้า หน้านี้นะคะ นักเรียนก็เขียนให้ครบนะคะ ร้อยยี่สิบเอ็ดถึงร้อยสามสิบ ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าสุดท้ายนะคะอ่ะ Cool Fai ทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะ handsome แปลว่าหล่อค่ะ H A N D S O M E handsome แปลว่าหล่อนะคะ ต่อไปค่ะ harmful เป็นอันตราย ต่อไปค่ะ helmet หมวกกันน็อก helpful ช่วยเหลือ honor เกียรติยศ horoscope ดวงชะตาราศี immediately immediately โดยทันทีทันใด ต่อไปค่ะ important สำคัญ improve ปรับปรุง และคำสุดท้ายค่ะ information ข่าวสาร ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ ตั้งแต่คำที่ ร้อยสิบเอ็ดถึงร้อยสี่สิบ ให้ครบ สาม หน้า และเขียน A B C ถ่ายรูปส่งมาให้ Cool Fai ตรวจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.